โอเค
อะไรวะ
ฮะอัดตูด
ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
ทำในสิ่งที่
บอกจะอัดวิดีโอไง
อืม
อ๋อ จะทำชีวิตของเรา
เออฮะ
อ้าวอาร์ตอะไร
เฮ้ยอาร์ต
อาร์ต
โคตรอ่ะ
หนักตูดเปล่าวะเนี่ย
อาร์ตอยู่ไหนวะเนี่ย
อาร์ตไม่กับ
นี่อาร์ตอยู่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นละเห็นละเห็นละ
อาร์ตมานี่มานี่
กูเห็นอาร์ตละ
อาร์ตตามไฟสีเขียวพอแค่นั้นแหละ หิ่งห้อย
ไอ้กูปรับเอฟเฟกต์ไงเฮียไม่งั้นเดี๋ยว ได้อะมองเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
เอามึงไม่เห็นเหรอเอ้ยงั้นรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูเปิดเชมไลท์ด้วย
ไม่กูมองเห็นสีเขียวอยู่
แต่เพื่อมึงวิ่งตามไม่ทันไง
มองสีเขียวก็พอแล้ว
วิ่งตามไม่ทันไง
แม่งกลัวไอ้แชมป์ไอ้อาร์ตหลุดชิบหายเลย เพราะแม่งเดินแหลกๆอยู่ในอาร์ตเนี่ย
ฟ้า
ใช่เหรอ
เออ
เอ้ยก๊อปงั้นแป๊บนึง ขอดูนี่ก่อน
อืมมาแล้วสีน้ำเงิน
เปิดอะไรไว้เปล่าวะ
กบคู่กันแล้วกันรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับ
โอเค
ตามมาครับตามมา
สีน้ำเงินนี่ไม่ค่อยเห็นเลยเว้ยเห็นเหมือนเห็นเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้เดิน เหมือน Predator อะ
ไม่ของเขาเห็นมันสว่างสว่างดีนะ
เออแต่
ก็ไม่ได้อยากให้เปิดสว่างมากไง
ของแชมป์เหมือน Predator กำลังเดินอยู่อะ
เฮ้ยข้างหน้าถนนเหรอ
ใช่
รอแป๊บรอแป๊บนึงอาร์ตเป็นอะไรไม่รู้อ๋อเฮ้ยอาร์ตจะวิ่งงั้นดิ
ไม่เข้าใจว่าทำไมอาร์ตมันช้าจังวะ
เออทำไมอาร์ตมันวิ่งช้างงที่หายเลย
เออทำไมกูวิ่งเช้าอ่ะ
หิวน้ำเปล่า
เพราะกูหิวน้ำเปล่าวะ เออ
ถ้าน้ำ
อยู่น้ำเปล่ากูเอาโซดาให้
น้ำมันแบบ คิดว่าล่ะมีก็เอามา
ไปรอแป๊บนึงรอ
เอาน้ำมันแดงเลยอ่ะ
แป๊บนึงอาร์ตอยู่ไหน
กูเห็นสีฟ้า
เออวิ่งตามสีฟ้ามาแล้วกัน
อ้าวเขาจะมาใกล้ๆตูไหมเนี่ย
ไอ้หลอด อุณหภูมิกูมันเป็นสีแดงๆอ่อนๆว่ะ
อุณหภูมิเหรอใช้ heat pack
ไอ้ที่แท็กเหรอ
ไม่สีแดงๆอ่อนๆเหรอ
พิบ
เออ
เอ้ยยังไม่ต้องถ้ากระพริบค่อยใช้
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ใจอ่ะ
งั้นเอานี่ไปไหนวะน้ำ water ใส่ไปละ
ลองดูในตัวกูเดี๋ยว
เก็บไปกินเก็บไปกินเก็บไปกิน
นุ่งปลาทำไม
อยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
เอออยู่ในกระเป๋า
แล้วมึงปลาเค็มไรไหมเนี่ย
เปล่าปลาเป็นอย่างนั้นแหละ
ไปเปิดเถอะ ปลาไหมเนี่ย
อาร์ตอะ
ว่าปิดสีฟ้าไปละหยิบสีเขียวดีกว่า
แป๊บนึง
เดี๋ยวอีก1,600 เมตร
เดินเอา
ไปตัวกูไม่เขียววะ
ไม่เมฟไง เฮ้ยอาร์ตหาย
กากใช่ไหมกาก
อ้าว
กำลังไปกำลังไป
แคมป์ไม่เขียวเว้ย หมดไฟ
เออมันไม่เขียวอ่ะ
เกี่ยวละ
หมดไฟ
แป๊บนึงปลาใหม่ก่อน
ฮึบ
แต่กูต้องใช้สีฟ้าจริงๆด้วยวะ
สีเขียว
เอ้าเขียวเลย
เอาเฮ้ยทำไมสี
กูไปขโมยของไอ้ก๊อฟกูไปขโมยของ
อ๋อมันเหยียบ
ทำไม
ไอ้ก๊อฟมา
สีเขียวโคตรหอยก๊อฟ
ทำไม เฮ้ยทำไมขโมยแสงสี
ก๊อฟโดนขโมยของ
เออ
อ้าว ขโมยหอยก๊อฟ
อันนี้ขโมยไฟเหรอ
เอ้าเอาไป เอ้าอาร์ตหยิบไปเหรอ
ให้อาร์ตไปแล้วกันให้จะได้เห็นไออาร์ตว่ามันอยู่ไหน
เอออาร์ตหยิบแล้วกันนะ
อ้าวใครหยิบกูอ่ะ
เอ้า ก๊อฟเอาของไออาร์ตไป
เก็บเก็บ
สรุปมึงจะแย่งไฟกันไหมเนี่ย
เอาเก็บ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 
ก๊อฟไปเก็บตรงพุ่มไม้ตรงนู้นนี่ของมึงอยู่นู่นน่ะ
เออ
เก็บแองอาร์ตอ้าว หาย
เอา หมด
เอ้าก๊อฟ
เอ้า ก๊อฟเก็บไปอีกแล้ว
อะไรวะ ไฟแม่งหลอนแล้วเนี่ย เก็บดิเก็บดิเก็บ ว่าไม่ได้ไปไหนมัวแต่เล่นไฟกันอยู่เนี่ย เก็บยังวะนะ
ไม่รู้ เก็บละเก็บละ
เออ
เอออาร์ตเก็บแล้ว
โอเค
แต่ไม่เห็นตัวไออาร์ตว่ะ เอ้า
เอ้า
เอ้าแย่ง
มันบั๊กนั่นน่ะมันบั๊กนั่นน่ะ
ไออาร์ตมันขยับเข้าไปใกล้ไอ้ก๊อฟไหม
เอาไปเอาหลอดไฟไว้
มึงออกไปไกลๆไอ้ก๊อฟก่อนเลยไป
ปะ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 เก็บแล้วไปกันเลยดีกว่า
มึงเก็บอ่ะ
อีก5 นาทีเซิร์ฟ reboot เนี่ย
เออ
ก๊อฟเก็บยัง
ไปยืนไกลๆเลย
ปะปะปะ ที่เจ็ดเก็บละ
อ้าวมึงไม่เก็บเหรอ
เดินเดินเดินมาเลย
แต่อาร์ตมันจะมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวมึงเป็นคนนำอ่ะ
แล้วคนถือสีฟ้าอยู่ไหนวะ
มา
อยู่ในป่า
เนี่ยมาละ แต่ปลาสีเขียวอาร์ตรอก่อน
อาร์ตอย่าเพิ่งเดินมา อาร์ต
อาร์ตอย่าเพิ่งเดินนะ นี่ถอยหลังกลับด้วยนะ
นอนนอน
ปลาบางนู้น
ไปเลยไปเลย เอา
เอาไข่ปลา
เอาก็เองเย้ย
เอา
เอา
กดผิดกดผิดกดผิดปืนลั่น
เอา
เย้ย
กับปลาดิ
ปืนลั่นปืนลั่น
หมอบกันเลย
เออเก็บ
แนะนำว่าอย่าอยู่ใกล้กันไว้อะให้ออกห่างๆหน่อย
อ่ะไป
ทิ้งระยะไว้อะ
อะไรท็อปโดนยิงจะได้ไปคนเดียว
ไม่ก็คือทิ้งระยะไว้ไงทิ้งระยะห่าง อย่างน้อยโดนยิงก็โดนคนเดียว
อัดวิ่งไวอัดวิ่งไวอัดวิ่งไวกดวิ่งไวเลยเย
เฮ้ยตร้งนี้มีบ้าน
ไปรอก่อนรอก่อนรอก่อน
อ้อมดีกว่า
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไม่อยากยุ่งกับบ้าน
ไม่รู้ถ้าในบ้านเสือกมีถุงเลือดกูจะวิ่งเข้าไปเอาทันที
มันไม่ใช่พยาบาลไง
แต่มีสิทธิ์ drop ไง
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยว
โอ้
อ้าวมีบ้านมาเจอบ้าน มีผีอีก
เป็นเหรอวะ
สรุปต้องผ่านบ้านใช่ไหมเนี่ย
ตามดีๆนะเว้ย เห็นยังเห็นจุดสีเขียวอยู่ปะเนี่ย
อาร์ตเว้ยเห็นเปล่าเอ้ย
อาตอบดิโว้ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ตอบแล้วตอบแล้ว
ไม่ได้ยินอ่ะ
โอ้
อาร์ตวิ่งหยอดๆด้วยอาร์ตวิ่งหยอดๆด้วย
มีผีอยู่แถวนี้เด้อ
ใช่เหรอ
ข้างหน้าหนึ่งตัวเด้อ
ค่อยๆเดินกดชิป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  กดชิปเดินอาร์ตกดชิปเดินไอ้เหี้ยอย่าวิ่งอย่างนั้น
เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มา
ไปซอมบี้มาม็อบ
ไหน อาร์ตอาร์ต
ต่อไปอาร์ตอะไออาร์ตระวัง
อัดหลังอัดหลัง
ไออาร์ตหมอบดี
อาร์ตมาอาร์ตมาดิเดี๋ยวยิงโดน
ทำไมซอมบี้มันถึกจังวะ
ไม่ใช่หรอกมันหลบไง
ลบลบลบ
เฮ้ยยังมีอีก
ฟันแม่งเลยสัตว์
ตายแล้วตายแล้วไปไป
ฟันแล้วกูฟันแล้วไปไป
เลือดออกเลือดออก
โอ้โห ตรงหน้าสามตัว
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอาร์ตเลือดออก
เอ้า
เดี๋ยวพันให้เดี๋ยวพันให้
ระวังนะซอมบี้ตรงหน้าสามตัว
ให้กูคานเข้าไปฟันปะ
อย่าคิดอย่างนั้นเลย
นั่นน่ะข้างหน้า3ตัวยิงไปเลยก๊อฟ
ไหนวะเป็นสองตัวเอง
นั่นน่ะ
มีตัวหนึ่งลงคาแล้วมั้งแบบนี้
ตายไปแล้วหนึ่ง
ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ เซิร์ฟจะ reboot แล้วเซิร์ฟจะ reboot แล้ว
อีก1 นาทีจะ reboot ละ
ตายสิวะ หลบหลบหลบก๊อปไป ไปไปก๊อป
ก๊อปก๊อปหยุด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 อ้าวตายละ
แล้วรีบเข้าป่ากันก่อนที่เช้า
ไปเร็ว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 รีบเข้าไป go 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 go
วิ่งเลยเปล่า
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เข้าป่าให้ทันนะก่อนโดนตัด
ป่าแล้ว
standby ที่ป่าก่อนเหลืออีก1,100เมตร
หมอบนะกูหมอบแล้วนะ หมอบเลยหมอบเลย
อาที่ไหนวะ
อาร์ตวิ่งมาอยู่
อาร์ต
อาอยู่นู่น
วิ่งมาแล้วหมอบเลยนะ หมอบเลยหมอบเลย
หมอบเลยอาร์ตอาร์ตหมอบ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 
หมอบ
เอาละหลุดละ
หลุดแล้ว
โอเค
อาร์ตไม่อยู่ในท่าวิ่งอยู่เลย
โอเครอซอยเปิด
เออ
เอาเบาเลย
กด about เลย